<laughs> ลาลาวันนี้ก็มาถึงคลิปที่ทุกคนรอคอยทิ้งแนนเบฟถูกทิ้งในห้องน้ำ ฟ้าวิวถูกทิ้งกลางทะเล
กลางทะเลนะพี่
ใช่
มีใครได้ยินกูว่าว่านี่มันกลางทะเล
แนนคือคนที่ระวังตัวมากที่สุด
ทิ้งหนูเนี่ย
เห็นไหมครับว่ามันกลัวขนาดไหนผมเลยต้องใช้ท่าไม้ตายที่จะทำให้แนนไม่สงสัยนั่นก็คือซ่อนแอบพรางตัวภาคสามพี่อยากให้เวลาทุกคนสามสิบนาทีนะครับในการพรางตัวแล้วก็ไปหาที่แอบวันนี้ใครซ่อนแอบโดยที่พี่หาไม่เจอเอาไปเลย iPhone สิบห้า ออกใหม่ Pro Max ห้าหนึ่งสอง จี บี ว้าว
พี่ดูเนี่ยที่ที่ต้นไม้ค่อนข้างเยอะเดี๋ยวเราจะไปแอบตามพุ่มหญ้ายังไงพี่เป็ดไม่มองแน่นอน
กลับมาอีกครั้งกับผมผู้โจรหาเจอคนแรกตลอดเวลา สีทองทองอ่ะ เนียนไปกับเสา
สบายสบายชิวๆวันเนี้ยไม่ต้องแต่งเต็มแบบคนอื่นเขานี่มันมีโอ่งข้างใน
ไม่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 มึงไม่ได้เอาชุดมาไม่มึงไม่ได้เอาชุดมามึงไม่ได้เตรียมตัวมึงบอกว่ามึงตื่นสายไม่ทันพี่เบฟเดี๋ยวหนูหาองค์หลบเอาก็ได้ไม่ไม่ต้องพูดให้ดีก็ได้มึงเตรียมชุดไม่ทัน
พี่เบฟเขารู้ โอ้โหอะไรวะเขารู้หมด
เสื้อสีเทานี่เราเอาปลอกหมอนจากที่สตูมาแล้วเราคุมไป
ปลอกหมอนผมนี่
พี่คุมไปอย่างนี้ฮะเป็นปูน
เดี๋ยววันนี้พี่จะพรางตัวสีดำจาก location แล้วอ่ะพี่เห็นเว้ยว่ามันเป็นมุมอับเยอะมากแล้วมืดไปพี่อาร์ตลุยเลยพี่
แล้วลำบากพี่
ใช่ช่วยหน่อยช่วยหน่อยนะ
คิดอะไรมาถ่ายไม่ได้
เหมือนเดิมกำแพง
แล้วมันมีใบไม้เจ๊มันต้องเกี่ยว
ทำใจแป๊บ
กูไม่น่ารีบจุบเลย
ยังไงพี่เป็ดก็ไม่เห็นพี่แน่นอนเพราะว่าพี่มืดอย่างกับเงา ขอตัวซ่อนแป๊บหนึ่งนะโคนัน
ได้ได้ได้ ไม่เห็นจริง
ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดคนนั้นดูสิพี่เนียนยัง เนียนนะ
ได้
คนอื่นซ่อนยัง
เรียบร้อยแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่เหลือพี่คนเดียว
เดี๋ยวพี่คนเดียว
ใช่ใช่
โอเคโอเคโอเคได้
ไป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 ทุกคนไป ปฏิบัติการทิ้ง ไปไป พี่เป็ด
เรียบร้อยยัง
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมแล้ว
เก็บของเลยเก็บของเลย เดี๋ยวเก็บของเลยอันนี้จะเป็นพวก ของใช้ครับทุกคนจะมีเงินแล้วก็มีโทรศัพท์เสื้อผ้าอะไรแบบของมีความสะดวกนะครับวางไว้หน่อยเวลามันออกมามันจะมาที่นี่ก่อนเพราะที่นี่คือที่ที่แบบเราถ่ายเปิดกันใช่ก็ แล้วบอกเลยดู
โคตรกว้างอ่ะ
เดินไกลหน่อยนะน้องสาวน้องชาย
นอกจากจะมีแมงแล้วทุกคน มีขี้วัวด้วยค่ะ
มาดูกันว่าพี่เป็ดจะหาผมเจอไหมแต่ผมว่าหาไม่เจอหรอกโอ้โหเนียนขนาดนี้ดูสิ ดูสิทุกคน โอ้โห มืดมืดแบบมืดทาสีทั้งตัวครับน้อง
มันได้ยินเสียง เขากำลังมาแน่เลย มันได้ยินเสียง
ทำไมเงียบจัง เงียบเกิน เงียบแบบเงียบกริบ แปลกๆละ
ทำไมเงียบจัง เดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูทุกคนแบบแอบแอบ เสียงไอวินเหรอ
พี่เป็ด โคนัน ฮัลโหล
วิน มึงอยู่ไหน
มึงโดนจับแล้วเหรอ
ยัง
พี่เป็ดหายัง
มึงโดนแล้วเหรอ
กูยังไม่โดน
กูก็ยังไม่
กูดูทรงละ
อย่าบอกนะ
ถึงว่าวันนี้เซนส์กูมันแปลก
ๆมึงอย่าพูดคำนั้นออกมา เพราะมันไม่มีใครเลย
ใช่
กูเก็บดอกไม้แม่มึง ดอกพุทธรักษา
แล้วกูต้องรักษาไว้
ไม่มีใครรักษากูแล้วตอนนี้
แปลกๆแล้วไอ้แนนมึงมึงลองเดินหาพี่เป็ดดิ เผื่อแบบเขาเขาไอ้นี่อยู่หรือเปล่านับเวลาถอยหลังอยู่หรือเปล่า
มึงแต่กูไม่เจอรถเลยนะ
พี่เบฟ โอ้ยกาญจนบุรี กาญจนบุรี เอ้ยนี่ไงจุดที่เราเตรียมถ่ายเมื่อกี้อ่ะตรงเนี้ยมีกล้องใหญ่แล้วแหม่งๆแล้ว
และตอนนี้ครับพวกเรากำลังเดินทางกลับบ้านกันครับทุกคนแต่ว่าบอกเลยว่าการทิ้งครั้งนี้มันจะโหดร้ายมากกว่าที่ผ่านมาที่เบฟโดนที่ฟ้าโดนแต่ทั้งสองคนเนี่ยโดนทิ้งตอนสภาพอากาศดีๆท้องฟ้าแจ่มใสแต่แน่ครับทุกคนดูสิ ฝนตก
มันหนึ่งเวรกรรมของพี่สาวแล้วค่ะพี่สาวกับพี่ชายอ่ะ
และต้องบอกเลยนะครับว่าการทิ้งครั้งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าเราขาด Ragnarok Origin ตอนนี้ Ragnarok Origin จะมีการแข่งขันโอดินครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ทุกคนสามารถเข้าร่วมเป็นกำลังใจศึกการต่อสู้ระหว่างกิลด์และร่วมการท้าทายเพื่อรับผลรางวัลได้นอกจากนี้เขายังมีระบบใหม่ Dimension Deal หรือการเล่นแบบ ห้า วี เอส ห้า การแข่งขันแบบทีมสุดท้าทายที่ทุกคนจะได้แสดงฝีมือและรวมพลังความสามัคคีภายในทีมและเมื่อสิ้นสุดซีซั่นแต่ละ rank ก็จะได้รับรางวัลซีซั่นที่แตกต่างกันแต่รางวัลจะขึ้นอยู่กับ rank ของทุกคนนะครับนอกจากนี้ Ragnarok Origin ยังมีอาชีพใหม่สุดเจ๋งฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวอย่าง Rogue อาชีพที่พัฒนามาจากจอมโจรสุดโหดอย่าง Thief เขาจะมี skill ที่เหนือกว่ามีจุดเด่นทางด้านความเร็วและการซุ่มโจมตีที่หลากหลายและยังมีอีกอาชีพนั่นก็คือ เสกจอมเวทที่พัฒนามาจากเมดน้อย สามารถใช้เวทได้อย่างแข็งแกร่งทรงพลัง แต่ยังมีจุดด้อย แต่จุดด้อยของเขาก็คือการต่อสู้ระยะประชิด นอกจากอาชีพใหม่ที่เพิ่มเข้ามา ก็มีสัตว์เลี้ยงระดับ S ใหม่ในตำนานจำนวนจำกัด แต่มันจะไม่มีก็ไม่ได้หรือเปล่าครับ เดี๋ยวเพื่อนไม่คุยด้วย ใครที่กำลังเล่นอยู่ อย่าลืมไปดูกันด้วยล่ะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยเล่น ก็สามารถดาวน์โหลดเกมจากลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับดูชุดที่ผมแต่งครับทุกคนนี่ชุดเสกอาชีพใหม่ครับทุกคนเพิ่งเข้ามา และไม่ได้มีอาชีพเดียวนะที่เข้ามา มีโลบด้วยครับที่เข้ามาใหม่ ก็เดี๋ยวขอตัวนั่งอัพผ่านเล่นเกม Ragnarok Origin ชิวๆหน่อยละกันสู้ๆนะน้องสาว ถึงคิวน้องสาวละ
ร้านค้าของคุณเหลือ เก้าสิบหก บาท สี่สิบเอ็ดสตางค์
เก้าสิบหกบาท
เนื่องจากเลขหมายของคุณอยู่ในช่วงระงับใช้บริการชั่วคราว กรุณาเติมเงินภายใน สิบ ตุลาคม สอง
หมดอายุ
พัน
มีด้วยเหรอ
มีถ้าเป็นระบบเติมเงินอ่ะมันมีหมดอายุ
แล้วประเด็นอะ หน้ามึงกับหน้ากู
หาที่ล้างก่อนเชื่อกู
เออเออเออ
แล้วมึงกลับเป็นปะ บอกให้กูชื่นใจที
ไม่เป็นไรวินเพื่อนมึงก็รู้ว่ากูเก่ง
เออเออเออ
ถูกปะล่ะ
มึงก็รู้ว่ากูไม่ได้เรื่องอะไรเลยมึงก็รู้ใช่ปะ
อุ้ย อุ้ยเสียงมอเตอร์ไซค์ปะวิน วิน
เฮ้ยไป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 
วินตรงนั้นมีคน
พี่ครับ
พี่คะ พี่
พี่ครับ
เฮ้ยวินเขาเห็นแล้ว
เฮ้ย
เขาเห็นแล้ว
เราเหมือนคนบ้าเลย ไอ้แนนกูอาย
พี่คะ มึงอายกับมึงไม่ได้ออกมึงเลือกอะไรล่ะ
เออกูยอมอายดีกว่า
หนูหนูจะออกไปข้างหน้าไปส่งไหนอยได้ไหมคะ
อุ้ย ไอ้แนน
ขนมด้วย
ไอ้แนนทหารมองไอ้แนนทหารมอง
เราจะโดนยิงไหม
ไม่เขาจะนึกว่ากูไปฝึกมาแล้วแบบโดดโดดโดดที่กรมทหารหรือเปล่า
เออว่ะเออว่ะ
โดดค่ายอ่ะ
ปกติหน้าถนนนี่มีรถผ่านเยอะไหมคะอุ้ย
อุ้ยมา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 
หมอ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  อ๋อเยอะใช่ไหมคะ โบกได้ไหมคะพี่ โบกได้อุ้ย
โอเคโอเคโอเครอดแล้วกู
อุ้ย ได้มีความหวัง พี่เป็ดเราจะมาทิ้งหนู
เราจะโบกเราไปไหนกันเนี่ย
โบกกับกรุงเทพค่ะ
ไม่ธรรมดา
อุ้ยพี่ก็ผมไม่ธรรมดาพี่เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ คือมันเป็นถนนหลักที่ไม่หลักอ่ะ
เออ
ก็รอโบกรถค่ะทุกคนคือตรงนี้คือทำอะไรไม่ได้เลยคิดว่าไม่น่าจะมีรถ
มากเท่าไหร่
ขนาดนั้น จะมีคนรับเราไหมอะ
ไอ้แนนแล้วตัวมึงสีขาวว่ะเพื่อน เฮ้ยอยู่ไกลๆหน่อย เขานึกว่าเราเป็นคนบ้าแน่ๆเลย
ไม่มีใครรับเราเลยอ่ะพี่คะ พี่ไปไหนอ่ะ ไปส่งถนนใหญ่หน่อยได้ไหมคะ
ถนนใหญ่ไหน
ถนนใหญ่ข้างหน้านู่นนะคะ
ที่โบกรถง่ายๆครับ
ก็แยกทางสองเขาจะไปรถอะไรจะไปรถเมล์หรืออะไร
ค่ะ จะไปมีรถเมล์เหรอคะที่นี่มีรถเมล์ไหม
น่าจะมีนะมีสายนู้นครับ
โอเคค่ะไปส่งหน่อยได้ไหมคะจะไปกรุงเทพ
ได้ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
อ้าวมาไงครับเนี่ย
โดนทิ้งครับ
โดนทิ้งค่ะ
ทิ้งยังไง
ทิ้งหนูอยู่ในนั้น
เขาให้ผมมาถ่ายงานแล้วเขาทิ้ง
ถ่ายงานที่กองถ่าย
ใช่กองถ่ายเขาทิ้งเลยทีแรกก็มาดีครับแต่ <laughs> แต่ตอนนี้น่าจะกลับไม่ดีเท่าไหร่ละ
วินตรงนี้มันล้างหน้าเนี่ยเนี่ยล้างล้างพอยังอะ ล้างพอยังอะวิน
ถ้าไม่รู้ว่าฝนตกหนักแค่ไหนนะ
โอ้ยฝนเข้าหน้า
คลิปนี้ไม่รู้เหมือนกันนะว่าไมค์จะมีปัญหาไหมเพราะว่าน้ำอ่ะน่าจะเข้ากล้อง
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
เอาไงต่อวิน
ไปล้างหน้าล้างอะไรกันมาโอ้โหรองเท้าคือแบบไปหมดเลยอะ
อันนี้ค่ะอันนี้ รถไปกรุงเทพหรือเปล่าคะพี่
รถไปกรุงเทพสายใต้หมอชิต
มีมีไหมคะวันนี้
มีบ่ายสาม
บ่ายสามนี่กี่โมงนี่กี่โมงแล้วอะคะพี่
บ่ายสอง
บ่ายสองชั่วโมงนึงเออขอล้างหน้าหน่อย
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ในความโชคร้ายก็ยังยังมีความโชคดี
พี่เป็ดอะทำอะไรหนูไม่ได้หรอกหนูทำบุญมาเยอะ
เจอแน่บอกเลย อี พี หน้า
วนลูปวนกลับไป คืออย่างนี้นะคะทุกคนเมื่อกี้พอเรานั่งรถมอเตอร์ไซค์มาปุ๊บใช่ป่ะ
อืม
เขาบอกว่าเนี่ยตรงเนี้ยมันมีแบบรถตู้
ใช่ใช่ใช่
ที่จะไปแบบกรุงเทพเลยแล้วก็มาเจอกับตรงนี้นะคะเป็นเหมือนคิวรถตู้คุณลุงกับคุณป้าเขาก็ใจดีให้เราเข้าไปล้างหน้า
แล้วก็มีแบบในข้างในก็มีห้องอาบน้ำด้วย
ใช่เราได้แบบจะอาบน้ำแต่ก็
เอ้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเราแบบกลับไปอาบที่ที่นู่นดีกว่า
อย่า
อันนี้มันนั่งยาวไปหมอชิดเลย
อืมอืม
งั้นเดี๋ยวเราพอถึงหมอชิดปุ๊บเดี๋ยวเราไปดูหนัง ตังเราเหลือถ้าสมมติว่าเรารีบกลับใช่ป่ะเขาอาจจะให้เราทำงานต่อ
เออจริงจริงจริงก็ผ่อนคลายสักหน่อยโอ้โหลำบากแล้ว
เฮ้ยมันเครียดอ่ะโดนทิ้งอ่ะโดนทิ้งแล้วมันเครียด
จริงจริง
หาคนว่าตรงนั้นมันมีอะไรบ้างค่ะทุกคนเหมือนหนูแบบอยากกินเซเว่นเส้นอ่ะ
เซเว่นเส้นเลย
พี่เป็ดรอเวลาที่หลับอ่ะ เดี๋ยวหนูยกทั้งหลับอ่ะ หนูยกอย่างนี้เลยอ่ะเอาไปลอยกลางน้ำ รถมาแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจ่ายตังค์ก่อน
เย้เราได้กลับกรุงเทพแล้ว
แกล้งหนูจริงๆต้องศึกษาดีๆหน่อยค่ะทุกคนไม่อยากทำให้มันไส้นั้นแต่ว่า
คุณลุงอันนี้ใช้ระยะเวลาไปหมอชิดประมาณกี่นาทีครับ
สามชั่วโมง
นอนยาวๆกูเบื่อ ไม่มีอะไรทำ
มันกินงู
เล่นเกมงูมันเข้าไงอ่ะ
หัวหินไอ้หมอชิดสองสายใต้หนึ่งลงเลยน้องเดี๋ยวเปลี่ยนรถเลย
อันนี้เลยแล้ว
ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากกำลังเล่นเกมงูเลย
อันนี้ได้นั่งเป็นแบบ รถแหละ
รถบัสโอ้สบายขึ้นเยอะอีกระดับหนึ่ง
จริงหิวอ่ะ
เออหิวเหมือนกันเราสามารถบอกเขาได้ป่าวว่าแบบขอแวะลงเซเว่นนี้หน่อย
เดี๋ยวเราค่อยไปกินทีเดียว
อ๋อที่เซนลาด เพื่อนผมก็ใช้ได้นะครับเนี่ยเรื่องเหลี่ยม
แล้วมึงอะช่วยอะไรบ้าง
ๆช่วยเป็นเพื่อนคุยเวลาที่มึงแบบ
กูไม่ต้องการ
<laughs>
ตอนนี้สองทุ่มแล้วครับคือผมมาเริ่มทิ้งมันอะตอนประมาณบ่ายโมงทุกคนตอนนี้ผ่านมาแล้วแบบหกเจ็ดชั่วโมงผมยังไม่ได้รับการติดต่อจากทั้งเจ้าแนนทั้งเจ้าวินเลยครับไอ้สามคนที่ผมทิ้งก่อนนะเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นเบฟ เป็นฟ้า เป็นวิวทุกคนเนี่ยพอรู้ว่าโดนทิ้งปุ๊บทุกคนจะโทรมาหาผมเว้ยเพราะว่าผมอะทิ้งโทรศัพท์ไว้ให้ซึ่งในนั้นอะมีเบอร์ผมเรียบร้อยแล้วมันมีแน่นอนเพราะเมมไว้ แต่ ไอ้พวกนี้ไม่โทรมามันมันเป็นแล้ววะแล้วผมโทรไม่ติดได้นะ
เขาไปรับกันที่ไหนเปล่า
รับอะไร
หลับ
มึงจะไปรับที่ไหนอะ
ไม่รู้ว่าเหนื่อยอะ
เออก็ไม่แน่ว่ะทุกคนแต่ว่าวันนี้ทุกคนตอนขาไปเนี่ยผมใช้เวลาจากกรุงเทพครับไปถึงตรงที่ปล่อยแนนอะใช้เวลามาสามชั่วโมงแต่ขากลับอะผมใช้ห้าชั่วโมงเว้ยเพราะว่าวันนี้ครับมันคือวันศุกร์ที่สิบเก้าเดือนกันยายนมันเป็นศุกร์สิ้นเดือนแล้วรถติดแบบติดมากบวกฝนตกทำไงดีวะ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราถึงที่จตุจักรหมอชิดหมอชิดแล้ว
เย้หมดแรงเลยกู
รถติดมากตอนนี้คือแบบประมาณทุ่มนึงได้อะเราเพิ่งถึงอะแล้วเราคือเราแบบเรายังไม่ได้กินข้าวเลยเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยไปไหนดีวะวิน
แถวนี้อะไรไปง่ายสุดอะ
เดินลาดไหมอ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ
เอ๊ะทำไมเราถึงนั่งมอไซค์มานะ
เดี๋ยวเข้าก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่านะทุกคนคือตอนแรกอะเราจะนั่งแท็กซี่ใช่ปะ
อืม
แล้วรถอะมันติดมากเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวแท็กซี่อะมันจะเกินร้อยยี่สิบเพราะว่าตอนแรกอะที่เราแบบถามพี่รปภตรงนั้นเขาบอกว่าถ้านั่งวินจากจากตรงนั้นอะหมอชิดอะมาที่
อืม
เอ็ม อาร์ ที อะหกสิบบาทเราก็เลยแบบเออไปถามเขาว่าแล้วถ้ามาเซ็นลาดเลยเท่าไหร่เขาก็เลยบอกว่าเออร้อยห้าสิบก็เลยมาเลย
คุ้มกว่าแน่นอน
แล้วเขาก็ลดให้สิบบาทเมื่อกี้บอกว่าเอาร้อยสี่สิบพอ
เออ ทีนี้ก็เดินเล่นชิวๆ
เดินชิวๆแล้วไปกินข้าวดีกว่า
เออ อยู่ในห้างแล้วตากแอร์
หาอะไรกินอร่อยอร่อยไม่ต้องรีบกลับหรอกรีบกลับไปก็เท่านั้น
จริง
ไปตอนแรกนะคะทุกคนเราจะไปกินฮาจิบัง
Yeah.
แต่คนร้านเราก็เลยมากิน food court แทนราดหน้า ดูก่อน
ไม่มีสีสันเลย
ก็ไม่ใส่ผัก เราไม่ปรุงมาให้ด้วยเลยอ่ะ
ก็เขาก็ไม่รู้ว่าคุณหญิงแนนชอบรสชาติประมาณไหนอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะแล้วคุณชายวินซื้ออะไรมาคะ
คุณชายวินสั่งหมี่ต้มยำมากินครับ
แล้วก็นี่เรามีส้มตำแล้วก็ลูกชิ้นยืนกินจัดเต็มอ่ะคือจริงๆอ่ะ ตอนแรกกะว่าจะไม่ใช้เงินเลยสักบาทในการกลับมานะคะทุกคนแต่ว่าฝนมันตกน่าจะยากที่จะมีคนหลับรับเราขึ้นรถอ่ะ
อันตรายด้วย
อันตรายด้วย
แล้วเราขึ้นรถแปลกหน้า
ถ้าสมมติว่าเขาแบบไม่ได้มายาวถึงกรุงเทพเลยเขาต้องไปทิ้งเราที่ไหนสักที่หนึ่งมันจะลำบากแล้วเพราะฝนมันตกนะทุกคนเราก็เลยเลือกที่จะนั่งรถตู้ในตอนแรกแล้วเขาก็เหมือนกับว่าพาเราเนี่ยไปเปลี่ยนรถให้ให้ให้แบบเหมือนไปที่พร้อมกันทีเดียวอะไรเงี้ยแล้วตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ติดต่อใครที่สตูเลยนะคะไม่รู้ว่าทุกคนเขาจะเป็นห่วงเราหรือเปล่าโอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราเหลือเงินอยู่ประมาณ สามร้อยนิดๆมีลุ้นว่าเราจะได้กลับแท็กซี่อยู่นะกินไอติมก่อนดีกว่าไอติม
เย่
เป็นยี่สิบก็เหลือสามร้อยอยู่สามร้อยก็น่าจะกลับได้อยู่นะ
ถึงสตูอยู่
เออ
แล้วถ้ามันเกิน
ก็วิ่งไปเอาเงินในบ้าน
เออ
แต่ว่าพอค่ะทุกคนสามร้อยสบายเดินเล่นก่อนรถติดอยู่ไม่ต้องรีบกลับหรอก
เรื่องเฮ้ย
น่ารักจังน่ารักไหม ท้องนาอินคอนเสิร์ต
เฮ้ยเจอทางออกแล้วเว้ย
ไปไปไปห้างจะปิดละมีเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนว่ามีตังค์อะไร
เย้เพื่อนผมแบบคำนวณเงินมาดีอะครับ
สามร้อยโอเคไป สามร้อยพอไหมคะ อ่ะพอ
เอาไปดิครับรออะไรอะ
ไปไปไปเข้าไปได้ขึ้นรถแล้วค่ะ คุณลุงบอกว่าพอ
จ่ายให้สามร้อยใช่ไหม
ไม่ไม่มันจะไม่เกินใช่ไหมคะ
ไม่เกิน
หนูมีสามร้อยสุดท้าย
ผมมาจากการอ่ะ ผมมีงบแค่ หนึ่งพัน บาทอ่ะ
แล้วหนูเหลือสามร้อยแล้ว
ใช่
จากหนึ่งพัน
ถือว่าใช้เงินเป็นไหมครับคุณลุง
ใช้เงินเป็น
ใช้ทุกบาทคุ้มเลยใช่ไหม
คุ้ม
คุ้มมากพวกผมโดนทิ้งจากกาญจนบุรี
ทำไม
เขาแกล้ง
พักพวกกันเหรอ
ใช่
พวกกันเนี่ยแหละ
ทำอะไรเขาโกรธ
นั่นน่ะสิ
เออ
หนูก็ไม่เคยไปทำอะไรให้เขาโกรธแค้นค่ะ
กูบอกเลยศัตรูกูมันเล่นแรงไปแล้วกำแพงมันหายไปแล้วกำแพงความเกรงใจอ่ะ
เจ้าคิดเจ้าแค้นโอเคค่ะทุกคนเราขึ้นแท็กซี่ละ
บ้านม้าเลยมินบุรี
ค่ะใช่ประมาณนั้นค่ะโอเค
น่าจะมิทีนมั้ง
ค่ะใช่ค่ะโอเคค่ะ
ประจักษ์ด้วย
ใช่ค่ะ
แถวนั้นนะนะ
ใช่ค่ะแถวนั้นเลย โอเคค่ะทุกคนก็เดี๋ยวเรานั่งรถก่อนว่ากับเงินอีกสาม
ไม่แล้ว เขามาปล่อยเรานี่หรือปล่อยกลางทาง
ปล่อยที่การค่ะ ใช่สิ ทิ้งหนูอ่ะ
กูคิดถึงมึงมากเลยนะไอ้วิน
ไม่ต้องมา
กูคิดถึงพวกมึงมากเลย
ถึง
กูรอมึงจนกูอาบน้ำแบบหลับอ่ะกูหลับอ่ะ
พี่เป็ดไม่รู้หรอกหนูกับวินโดนชะตากรรมอะไรบ้าง
โอเคครับทุกคนต่อไปนี้เราไม่มีแล้วนะครับคลิปทิ้งทีมงานเพราะผมผมผมแบบวันนี้ผมรู้สึกผิดมากเลยเพราะว่าขนาดพี่นั่งรถเลยนะนั่งรถตู้กลับอ่ะถึงนี่ก็หกโมงอ่ะหกชั่วโมงอ่ะไม่โทรหาพี่อ่ะ
โอ้โห
ทำไมอ่ะ
บอกเขาไป ทำไมไม่รับ
ยอดค่าโทรคงเหลือเก้าสิบหกบาท
ก็เหลือตังค์
สิบเอ็ดสตางค์
เหลือตังค์ตั้งเก้าสิบหกบาท
เนื่องจากเลขหมายของคุณอยู่ในช่วงระงับใช้บริการชั่วคราวกรุณาเติมเงินภายใน สิบตุลาคมสองพันยี่สิบสาม
อ๋อวันหมดพี่อ่ะไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นเว้ยพี่อ่ะทิ้งแนนใช่ไหมฟังก่อนใจเย็นไปได้ไหมประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะพี่กลับไปดูที่เดิมแล้วพี่อ่ะไม่ไม่ไม่เห็นกระเป๋าแล้วพี่ก็เลยโอเคพวกเองน่าจะออกมาแล้วแล้วก็ขับรถออกมาใช่ไหมแล้วเจอคนคนต้นวัวบอกว่าได้มากับไอ้ตัวขาวไอ้ตัวดำไหมเขาบอกงี้ไอ้ตัวขาวกับไอ้ตัวดำจริงๆลุงลุงเขาบอกอ้าวไม่ไปกับไอ้ตัวขาวไอ้ตัวดำเหรอพี่ก็ถามมาอ๋อพี่เจอใช่ไหมครับอ๋อใช่ใช่พี่ไปส่งคณะปากซอยแล้วพี่ก็เลยแบบโอเคน่าจะถึงถนนใหญ่แล้วก็สบายใจพี่
ไม่เอา
อยากกินเลยอยากกิน
กินไม่ลงแล้วหนูอยาก
อยากอยากเอาเดี๋ยวพี่หยุดสักอาทิตย์นึงเลย
โอเคเอา
เอ้ยนานไปสองวันพอ
ไม่เอากลับบ้านเลย
สองวันไม่หยุดสักสองวัน
ไม่เอา
เดี๋ยวพี่หยุดได้คนละสองวัน
โอเคดีดี
สองสักสองวันสองวัน
สองวันก็เสาร์อาทิตย์พอดีไม่นับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ให้ให้หยุดสี่วันแต่ว่าไม่ไม่ติดกันได้ไหมหยุดจันทร์อังคารนี้กับจันทร์อังคารหน้า
โอเคได้
อย่างนี้ได้ไหมถือว่าเป็นแบบเชื่อมันมันแรงเกินไปครับทุกคนผมผมรู้สึกว่า
หนูยังไม่ได้กินข้าวกับวินอ่ะ
เดี๋ยวผมผมไม่ไม่ไม่ทำคลิปคลิปทิ้งทีมงานแล้วครับเพราะว่าสงสารทีมงานแล้วเราจะแบบไม่ไม่ทิ้งแบบไม่รู้ตัวแล้วก็จะทิ้งให้รู้ตัวเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าครับทิ้งทีมงานออสตาเราจะทิ้งทีมงานกันที่น้ำตกคนละน้ำตกและแข่งกันว่าใครจะกลับมาหาผมได้ไวที่สุดคนนั้นชนะส่วนใครที่แพ้ดูแลตัวเองไปยังคิดว่าคนไม่ออกเดี๋ยวเจอกันแน่แล้วก็อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้โหลดเกม Ragnarok Origin ไปโหลดกันเยอะๆนะครับลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็อย่าลืมเอาโค้ดตามนี้ ไปกรอกเพื่อรับรางวัลเฟี้ยวๆกันด้วยนะครับผมทุกคนแล้วสำหรับวันนี้ไม่เอามาเจอสกันไหนสนุกเพลล่าครับเพราะว่าลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบุย
Ananped อนันเป็ด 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 อนันเป็ด